ผมก็แนะนำตัวสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ชื่อวรวุฒินะครับ ก็ทำหลายอย่างทำงานประจำอยู่ที่บริษัทไซเทคทำเกี่ยวกับ Computer Security นะครับ ส่วนกิจกรรมส่วนตัวก็คือแอบทำบริษัทส่วนตัวหลังเลิกงานนะ ก็คือว่ากลางวันก็ทำงานตอนเย็นก็มาตามฝันนะครับ ก็คือ ทำ เอ็น เอส อี ซี ไอ ที Convergence Group คอนเซ็ปต์ของตัวนี้มันอยู่ที่คำว่า Convergence นะครับ Convergence คืออะไร คือการที่มันเป็นไอเดียของการที่เราจะเอาทุกอย่าง การที่เราจะให้ทุกๆ node ธุรกิจ คนที่คุณที่คุณเคยมองคนอื่นว่าเป็นคู่แข่ง แต่เราจะมองว่าเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจที่จะเอามา convergence กัน เราจะมองข้อดีของแต่ละคนนะครับ มอง จุดเด่นของเพื่อนๆร่วมธุรกิจ เราจะไม่เรียกเขาว่าคู่แข่งอีกต่อไปในวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ส่วนอื่นๆก็ทำเกี่ยวกับพวก อยู่สมาคม Cyber Security ทำอยู่เป็นสมาชิกอยู่ในทีมของ โอ ดับเบิลยู เอส แล้วก็ไปบรรยาย Business ไอ ที แล้วก็ธรรมะนะครับ สามอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อไป สิ่งแรกเลยนะครับสำหรับการที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ขอให้มอง ทรี ไอ Model ก็คือว่า หนึ่ง คุณจะต้องมี inspiration แล้วก็ imagine แล้วก็ intersection ทีนี้ สาม อย่างนี้คืออะไร inspiration เลยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือ หนึ่ง สมมุติคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างคุณก็ต้องมองว่าคุณจะต้องมีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจ อาจจะมีทั้งที่บ้านยากจน เราอยากที่จะเออมีสนองนี้ตัวเอง นี้เราอาจจะไม่ใช่เงินทองก็ได้ นี้เราอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ก็ได้ เราบอกว่าสังคมอินเทอร์เน็ตแม่งแย่ว่ะ เราอยากจะเปลี่ยนให้มันดี วันๆเข้าไปแม่งมีแต่ดราม่า เปิดเข้าไปอะไรก็แชร์อะไรแย่ๆอย่างเงี้ย แค่นี้ก็คือ inspiration แล้ว คือแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยน เปลี่ยน คุณไม่ต้องมองว่าแบบว่ามันมันจะมันอาจจะดูเวอร์ แต่ว่าจริงที่สำคัญคือว่าถ้าเรามองสิ่งนี้ว่าเล็กมันก็เล็ก แต่ถ้าเรามองมันว่าใหญ่มันก็ใหญ่ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ากลุ่มเป้าหมายอาจจะเป็นเล็กๆ ก็คือมันอยู่ที่ใจทุกอย่างอยู่ที่ใจเลย เพราะฉะนั้น inspiration ถือว่าเป็นสิ่งแรกที่สำคัญ อีกสองอย่างก็คือ ตัวในส่วนของเรื่องการ intersection นะครับ intersection เมื่อกี้ที่ผมบอกคืออะไรก็คือว่าการที่เรารู้แล้วว่า inspiration เราเป็นยังไงนะครับ เราพยายามหา inspiration ของเราเนี่ยที่ไป match กับสิ่งที่คนต้องการ คือเรารู้แล้วว่าเราทำอย่างเงี้ยดี แล้วเราก็ดูว่าสิ่งที่คนต้องการมันเป็นยังไง แล้วก็หาสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่ลงตัวระหว่างกันนะครับ ทีนี้อ่ะอาจจะเดี๋ยวมันจะไม่ทันอย่างอื่นมันมีเยอะจริงๆ ขอเฉพาะเนื้อๆเลยแล้วกัน สิ่งที่สองคือเราต้องรู้จักเทรนด์ของธุรกิจและคู่แข่ง ทีนี้เรารู้แล้วเรามีสิ่งที่เราชอบ เรารู้แล้วว่าคนชอบอะไร ทีนี้เรารู้แล้วสิ่งที่สามที่เราต้องดูคือว่าเรารู้ว่าเทรนด์ของเวลานี้คืออะไร บางทีสิ่งที่เราชอบมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนต้องการ เพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับสังคมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราอาจต้องมาดูว่าตอนนี้คนต้องการอะไร Mobile Marketing Mobile Application Cloud Computing หรือแม้กระทั่งเรื่อง Security ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าอย่างที่บางทีที่เราทำออกมาเนี่ยดีทุกอย่างดีแอปพลิเคชันมีฟีเจอร์ที่เจ๋ง แต่โหว่แต่รั่วโดนแฮ็กแล้วอะไรอ่ะ เสียภาพพจน์เสียชื่อเสียง เสียทุกๆอย่างที่สร้างมาพังหมด เพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมขอเน้นก็คือว่าเรื่อง security ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ต่อไปสิ่งที่สามเราต้องสร้างสไตล์ของเราเอง สไตล์ของเราธุรกิจของเราอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่จะเป็นเหมือนหมาล่าเนื้อเข้าไปเฮ้ยปั่นยอดคนให้มันแบบว่าเข้ามาหาธุรกิจของเรา แต่สิ่งที่เป็นธุรกิจของเราอาจจะเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนในสังคมก็ได้ ไม่ว่าอาจจะใช้ business model อะไรก็ตาม แต่สิ่งที่สำหรับคนที่เริ่มต้นจริงๆนะครับ ที่ผมแนะนำคือเรื่องของ crowd sourcing crowd sourcing เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเพียงคนเดียว แต่เรากลับใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นประโยชน์ คือเรารู้ว่าคนเพื่อนของเราคนนี้ใน Facebook เก่งอันนั้น เราก็ให้เขามาทำอันนี้ ให้เขามาทำอันนี้ ให้คนนี้ทำอันนั้นไป แล้วก็แบ่ง benefit กันให้เหมาะสม คือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำทุกอย่างนะครับ ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือว่าการบริหารองค์กรไล่ไปตั้งแต่เรื่องเอกสารเลยนะครับ พูดง่ายๆ สมมุติว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เรารับทำงาน เอาใบเสนอราคากากๆไปให้เขา มีตัวหนังสือปึ๊บปึ๊บคือบางทีรู้สึกว่า first impression สำหรับคนที่อยากจะเซ็นกับเราอะเพราะฉะนั้นผมเลยซีเรียสเรื่องของ pattern เรื่องของโมเดลเรื่องของอะไรต่างๆ เรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่คนที่ทำฟรีแลนซ์ละเลยมากจริงๆนะครับ อาจจะต้องให้โฟกัสนิดนึง เรื่องที่สองคืออ่า requirement quotation หรือว่าเรื่องการเกี่ยวกับเรื่องการประเมินโครงการอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลจริงๆ โดยเฉพาะเรื่อง requirement เนี่ยมันมีผลมากๆสำหรับคนที่ทำ ไอ ที สมมุติคุณรับเขียนโปรแกรมแต่ requirement ไม่เคลียร์สุดท้ายทะเลาะกับลูกค้าทำนู่นทำนี่เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็จบปัญหาก็ไม่ไม่มันไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆเนี่ยต้องสำคัญต้องให้การโฟกัสเลย อีกอย่างหนึ่งเรื่อง business plan บางทีเราคำนวณว่าเฮ้ยเราอยากทำ product ตัวนี้มากๆเนี่ยแต่บางทีมันมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น income เข้ามาหาเราตลอด สิ่งหนึ่งที่เราต้องมองคือหนึ่ง daily income เรามีไหม weekly income เรามีไหม monthly income เรามีไหม yearly income เรามีไหม บางอย่างเนี่ยเราต้องมองให้รอบด้านนะครับ ที่สำคัญ นอกจากการมองให้รอบด้านแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องโฟกัสอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องมือในการช่วยเหลือธุรกิจ เดี๋ยวนี้เรามีของฟรีดีๆ มากมาย Google Apps Dropbox Email Client ต่างๆ Evernote TweetDeck ตัวนี้ผมว่าหลายๆ คนต้องเคยใช้ แต่หลายๆ คนเคยนำมาใช้ให้มันเกิดมูลค่าหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เป็นของฟรี เราสามารถสร้างธุรกิจที่ดีได้โดยใช้ของฟรี เพราะฉะนั้นนะครับ พวกนี้ถ่ายรูปไว้เลย ถ้าใครยังไม่เคยใช้กลัวลืมหรืออะไรก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ บางอย่างเนี่ยอย่างมอง iPod iPod มาช่วยทำธุรกิจอะไร บางทีเราไปเก็บ requirement ลูกค้าแต่เราจดไม่ทัน สิ่งนี้ก็ใช้สำหรับอัดเสียงได้ เออ แล้วเรามาฟังเรามาถอดเทป มาถอด requirement อีกที Google Apps ของฟรีก็ใช้ได้ Thunderbird เรื่องอีเมลบางทีเราอาจจะมีเมล client เราอาจจะมีเมลที่ contact กับคนอื่นเป็นสิบใช่ไหมถ้าถ้าเรามานั่งเปิดเบราว์เซอร์ทีละอัน ไม่ต้องทำหากินกันพอดี ต่อไปการนำตัวเองเข้าสู่ตลาดหลาย ๆ คนอาจจะพูดไปแล้วว่าเป็นยังไง แต่ผมจะมาพูดในลักษณะของภาพรวมแล้วกันนะครับว่าเราอาจจะดูว่าเราจะทำให้คนอื่นรู้จักเราได้ยังไง ใช่เรามีของดี เรามีของที่สุดยอดมาก แต่คนไม่รู้จักก็จบ เพราะฉะนั้นวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น viral marketing ใช้การใช้ ad ต่างๆทั้ง Facebook Google การทำ เอส อี โอ เอส เอ็ม โอ และอีกอย่างที่สำคัญที่ผมเน้นย้ำมาก ๆ เลยคือเรื่องคอนเทนต์อย่างที่หลาย ๆ คนพูดไป เพราะคอนเทนต์ผมผมมีความศรัทธาอย่างหนึ่งว่าถ้าคอนเทนต์ดีเนี่ยสุดท้ายอ่ะเขาจะต้องหาเราเจอ ผมไม่รู้ว่าหลายคนคิดอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ที่สำคัญคือคอนเทนต์คอนเทนต์คุณต้องตอบโจทย์ ตอบโจทย์อาจจะไม่ใช่ตอบโจทย์ทางธุรกิจ แต่อาจจะเป็นการตอบโจทย์ทางจิตใจ สุดท้ายสิ่งเหล่านั้น มันอาจจะกลับมาเป็นธุรกิจ อาจจะกลับมาเป็น value กับเราในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนกลับมาเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะไปต่อกันตอนท้ายๆนิดนึง แล้วก็เนี่ยอย่างนี้ก็จะมีอ่าโอเคต่อไป ตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือหนึ่งการนำตัวเองเข้าสู่โอกาส ถ้าถามว่าบางคนเนี่ยสิ่งที่คนไทยเป็นเลยครับ แล้วเป็นทัศนคติที่ที่มันไม่ค่อยโอเค คืออาย ไม่กล้าไม่กล้าที่จะโปรโมตตัวเอง ไม่กล้าที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยออกไปให้คนอื่น หรือว่าไม่กล้าจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่โอกาส การไปงานแคมป์ต่างๆ การไป BarCamp ThinkCamp หรือการเอาตัวเองเข้าไปไปสู่ในที่ที่เราไม่เคยไปเนี่ยมันคือการที่อาจจะทำให้เราไปเจอเพชรเราอาจจะไปเจอคู่หูในการทำธุรกิจก็ได้ เราอาจจะไปเจอ connection ที่ดีก็ได้ บางทีเราไปโดยที่ไม่ได้หวังอะไร อย่างเช่นเราออกไปให้ความรู้ไปอะไร สุดท้ายมันอาจจะมีสิ่งที่มันเป็นคุณค่ากลับมาหาเราก็ได้ อย่างที่ผมบอกคุณค่าย้ำเลยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคุณค่าทางด้านเงินตรา อาจจะเป็นคุณค่าทางจิตใจก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับ สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณอาจจะไป training อาจจะไปงานอะไรก็ได้ งานสัมมนาฟรีในไทยเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย เราหาจากเว็บเนี่ยอย่างที่ผมเคยเข้าไปก็อย่างงานเว็บสัมมนาดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขารวมเว็บสัมมนาฟรีๆเยอะมากนะครับ สิ่งต่อมาคือการเสริมสร้างองค์ความรู้ องค์ความรู้เนี่ยคนไอทีมักจะละเลยองค์ความรู้ที่เป็น non technical มาก โดยเฉพาะอย่างเช่น เรื่องการบัญชีเอกสารเรื่องบางทีแม้กระทั่งเรื่องไฟฟ้าวิศวกรรมบางทีสมมุติเราตั้งองค์กรขึ้นมา เราไปจ้างคนมาทำไฟทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไร แล้วถ้าเขามาโกงขึ้นมาเขามาโกงค่าตัวเราเขามาโกงทำอะไรทุกอย่าง ให้มันแบบว่ามันไม่ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะได้อะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา สุดท้ายเราก็แย่ เพราะฉะนั้นการเสริมสร้างองค์ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ สื่อทั้งหลายมากมายเนี่ยมีไม่ว่าจะเป็น YouTube Google เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถือว่าเป็นสื่อที่ที่เป็นฟรี เราสามารถเอาตัวเองเข้าไปหาสื่อ เราสามารถเอาตัวเองเข้าไปหาตลาด แต่เราอ่ะบางครั้งเรานั่งอยู่แต่หน้า Facebook อ่ะบางที Facebook มันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง เราเอาตัวเองไปหาตลาดใหม่ๆ ไปหาสื่อใหม่ๆ ไปหาสื่อที่มันจะโลงใจจะโลงสมอง ไม่ใช่อยู่แต่เรื่องดราม่า เรื่องนี้คือคือมันเป็นสิ่งที่ที่ผมแบบอึดอัดมากแล้วว่าทำไมเปิด Facebook ต้องมีแต่ดราม่า แล้วแบบว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าทำให้ให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองเลย สิ่งที่สำคัญเรื่องการแชร์เนี่ยการแชร์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทุกวันนี้ผมทำแฟนเพจ คือถามว่าผมทำเนี่ยไม่ได้หวังว่าคนจะเข้ามา ผมไม่ได้หวังที่ยอดไลค์แต่ผมหวังว่าสิ่งที่ผมรู้ มันจะไปถึงคนได้มากแค่ไหน บางทีผมไปวัดไปทำบุญมาพระอาจารย์เทศดีๆ ผมก็ทำแฟนเพจขึ้นมาชื่อว่าจุดเปลี่ยนชีวิต จุดเปลี่ยนชีวิตเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าเรามีอะไรดีๆ เราจะ push เรียกว่าเป็นคอนเทนต์สีขาวเลยก็ได้ ออกไปสู่สังคมโดยที่ว่าแค่หวังว่าเขาอ่านแล้วเขายิ้มได้ แค่นี้บางทีเนี่ยสิ่งเหล่านี้เขาอาจจะแบบเออมาปรึกษาเรามาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ให้สิ่งที่เป็นมูลค่าทางเงินแก่เขา แต่เราให้สิ่งที่เป็นมูลค่าทางใจ แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการที่จะปรับสังคมอินเทอร์เน็ตเราให้ดียิ่งขึ้น รู้จักที่จะเป็นผู้ให้ก่อนที่จะรับจากคนอื่น สิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทั้งหลายทั้งมวลนี้ผมว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาอย่างจริงจังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รีบมาก <laughs> ก็ขอจบเซนสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลอ่าครับ
ครับผม
พอดีเห็นเรื่อง Convergence Group อะครับผมสนใจเลยอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดครับ
อ๋อ ก็เป็นเป็น
ว่ารวมกันยังไงครับ
Convergence Group ผมมองว่า ผมก็อย่างอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกครับเรื่องว่าการทำธุรกิจเนี่ย ทุกคนย่อมมีสิ่งที่เป็นเป็นความถนัดของตัวเองใช่ไหมครับ ก็คือส่วนหนึ่ง แต่เราไม่สามารถที่จะถนัดในทุกๆอย่างที่เป็น ไอ ที สมมติผมยกตัวอย่างง่ายๆ อ่า programming network security e-marketing หรืออะไรก็ตาม เราไม่สามารถที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ถ้าเรารู้จักประสานความร่วมมือกับเพื่อนเราเพื่อนร่วมธุรกิจของเราในการที่จะผลักดัน solution ที่ดีออกไป อย่างที่ผมทำในตอนนี้คือผมทำเรียกง่ายๆว่า เอ็น เอ เมื่อกี้คือเป็น total ไอ ที solution แต่เราก็ประสานความร่วมมือกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนธุรกิจที่เปิดบริษัทมาทำฟรีแลนซ์มาเหมือนกัน หรือทำเป็นบริษัทเล็กๆมาเหมือนกัน เพื่อที่จะผลักดัน solution ออกไปครับ
อันอันนี้คือรวมกันแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นพันธะหลวมๆที่ว่าเราไม่ได้รวมมาเป็นบริษัทเดียวกัน
เอ่อเขาแต่หมายถึงว่าได้ได้เริ่มมีความร่วมมือทำงานกันมีมีเล่าเล่าตัวอย่างให้ฟังหน่อยไหมครับจะได้นึกออกว่าแบบเอ้ย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับมีความร่วมมือครับ อย่างเช่นอ่ะสมมุติผม ผมพัฒนาแอปพลิเคชัน
ทำไง
แต่ผมไม่มี web hosting ผมก็อ่ะเฮ้ยเอ้ยนายเราเราไม่มี web hosting อ่ะเออนายก็ช่วยเราหน่อย แล้วก็เขาก็จะดูแลให้เราด้วยความด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ยมันมันไม่เหมือนกับการไปดีลธุรกิจ บางทีเขาอาจจะใส่ใจในส่วนของของเรามากยิ่งขึ้น คือบางทีการทำอะไรกับเพื่อนอ่ะมันเป็นสิ่งที่ที่อาจจะมีผลเสียสำหรับบางทีอ่ะเฮ้ยถ้าทะเลาะกันหรืออะไร แต่ถ้าเรามองในด้านบวก สิ่งที่สำคัญคือผมพยายามโฟกัสเรื่องด้านบวกว่าเราพยายามมองสิ่งบวกๆที่อยู่ในตัวคนอื่น แล้วก็เรามาทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ธุรกิจมันสามารถ drive ออกไปได้ดีขึ้น
คือคือสรุปว่ากลุ่ม เอ็น เอส อี ซี ใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ เป็นคนที่รู้จักกันเรียนมาด้วยกัน
อ๋อโอเคแต่แต่แค่รวมตัวกันแล้วเรียกว่า เอ็น เอส อี ซี
ครับ
เออแล้วแล้วเปิดรับคนอื่นด้วยป่ะครับเผื่อมีคนในนี้เขาอยากจะไปจอย
ก็ ก็อยากเป็น crowd sourcing ครับ สมมุติว่าถ้าใครมีโปรเจกต์หรือไอเดียอะไรก็ก็ยินดีครับ ก็คือว่าอยากจะถือว่ามาเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจ อย่ามองว่าเป็นคู่แข่งหรือศัตรูกันดีกว่า
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ หัวเรื่องอะไรนะ ขอพูดชื่ออีกหัวเรื่องอีกทีนึง
ก็การการแบบเป็น business startup IT business startup
เปลี่ยน แจกคอ โอเค คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ที่เอามาบรรยายวันนี้ เพราะว่าหลายคนก็คงอยากจะมีธุรกิจของตัวเอง ก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนได้นะครับ คราวนี้ก็อาจจะขออนุญาตพูดในฐานะที่ก็คงเป็นเหมือนกันอะ
ครับ
เริ่มทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็กมัธยมจนแบบว่าถึงตอนนี้เนี่ยครับ ก็อยากเสนออยากพูดอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆ เรื่องพวกนี้เห็นมีผู้ใหญ่หลายท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ขอแชร์ อย่างเช่น คือคนเริ่มทำธุรกิจเนี่ย สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือไอเดียที่จะทำถูกไหมครับ เราจะเห็นเยอะมากเลยว่าคนทำธุรกิจเริ่มต้นเนี่ยแล้วมีโอกาสที่จะเจ๊งสูงมากเลยคือไอเดียเริ่มต้นนั่งเทียนคิดว่ามันจะต้องดีอย่างเงี้ย เออ ก็น่าจะพูดถึงตรงนี้เนาะ คือบางคนมั่นใจมากเลยโหมันออกมามันจะต้องดีเพราะผมชอบมาก ผมคิดผมถ้าเป็นผมผมอยากจะใช้มากอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยไปทำการสำรวจจริง ๆ ว่าตลาดจริงๆอยากจะได้หรือเปล่า หรือบางทีสำรวจมาแล้วไม่ใช่ก็นั่งเทียนอีกว่าเฮ้ยสำรวจมันผิดนะมั่นใจตัวเองนี่อย่างหนึ่งครับ อย่างที่สองสำหรับคนไอทีที่จะมาทำธุรกิจเนี่ยคือคนมองเยอะมากเท่าที่ผ่านมาประสบการณ์คือจะเห็นว่าหลายคนมองว่าตลาดไอทีเนี่ยโหยเงินเยอะอยากจะเข้ามาเล่นบ้างนะครับ ทุกคนเป้าหมายหลายๆคนมองอยู่อย่างเดียวว่าเฮ้ยเงินมันเยอะว่ะเดี๋ยวเราลงลงมาดีกว่า แล้วมาทำอะไรก็ได้ที่ให้มันได้เงิน ซึ่งจริงๆมองอย่างเงี้ยมันก็ได้เงินนะ แต่บางทีสิ่งที่เราทำออกมาคนมันจะมองปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเนี่ยทำมาเพื่ออยากจะได้ตังค์หน้าเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยากจะมีธุรกิจที่มันจะมีความยั่งยืนในวงการไอทีเนี่ยสิ่งสำคัญก็นั่นแหละอย่างที่แรงบันดาลใจ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์หรือว่าบิลเกตเนี่ยการจะเริ่มทำธุรกิจของเขาเขามีเหมือนอุดมการณ์บ้างเรียกอุดมการณ์เนาะว่าเขาจะเปลี่ยนโลกหรือว่าเขาจะทำประโยชน์ให้แก่สังคมนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ คืออยากจะให้ประโยชน์อะไรกับสังคมบางอย่าง แล้วเดี๋ยวสุดท้ายสังคมก็จะตอบแทนเขามาเองว่าเออสิ่งที่คุณทำมันดีมาก มันก็จะกลายเป็นธุรกิจขึ้นมา แล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายสิ่งสิ่งหนึ่งที่พูดเนี่ยดีมาก คือเรื่องของงานเอกสารเนี่ย คนไอทีมักไม่ค่อยสนใจถูกป่ะ งานเอกสารที่บอกว่ามี quotation มีเอกสารที่จะต้องส่งให้ลูกค้าจดหมายเลยก็แล้วแต่นะครับ คือเคยมีประสบการณ์ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเราอยากจะขายของให้มีราคาหรือของให้แพง เราก็ต้องทำตัวให้ดูมีราคาแพง ไม่งั้นเราจะขายของไม่ได้ อย่างเช่นว่าเราอยากจะขาย Product Software ของเรามูลค่าเท่านี้ แต่ว่าเวลาไปขายเนี่ยเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าแตะไปอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกถูกป่ะเราก็ต้องแบบทำให้ดูมีราคาเหมือนกันเอกสารก็เหมือนกัน เอกสารที่มันดูโปร ดีไซน์สวยงามก็ส่วนหนึ่งนะครับ พิมพ์ถูกพิมพ์ผิด อะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อมูลถูกผิดใช้สีประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ซึ่งก็คิดว่าเออ ก็ นะ เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะครับโอเค
โอเค ก็ดีอะค่ะแต่มันเยอะมากเร็ว ฟังบางทีฟังไม่ทัน นิดนึง อ่ามันตอนที่คิดไอเดียค่ะ มันจะมีสองอย่างใช่ไหมคือถ้าแบบ มันเหมือนกับว่าในเนี้ยมันมันจะปนกันไปเลยว่าสตาร์ทอัพว่ามี Product เป็นของตัวเองกับสตาร์ทอัพเพื่อไปแบบสร้าง Product ให้คนอื่นอะแต่ทีนี้มันก็เลยแบบว่า มีมีมีแบบอึกอึกนิดนึงอะว่า สมมุติว่าถ้าจะสร้าง Product ให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบ เข้าใจ target ตรงนั้นใช่ไหมคะว่ายังไง แต่ทีนี้เนี่ย การหาความต้องการอะเรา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 อันนี้ส่วนตัวเราคิดว่า ไม่ควรจะหาความต้องการปัจจุบัน แต่ควรจะหาความต้องการไปอีกสองปีสามปีเป็นอย่างต่ำเพราะ
จริงๆก็ขอนิดนึงครับ คือด้วย จริงๆนะตอนแรกคือผมผมพูดพูดก่อนนะครับ ผมมางาน ThinkCamp เป็นครั้งแรกนะครับ ผมไม่รู้เลยว่า ThinkCamp ให้ให้ผมสิบสไลด์ ผมไม่รู้เลยว่าผมมีเวลาพูดแค่นี้ คอนเทนต์จริงๆ หัวข้อนี้ที่ผมคิดเนี่ย ผมไม่รู้ด้วยว่าผมจะมีเวลาแค่นี้ ผมเตรียมไว้ตอนแรกผมจะพูดสักชั่วโมงครึ่ง <laughs> จริงๆ ผมมีวิดีโอประมาณสิบตัวที่จะแบบมาเรียกแรงบันดาลใจ เพราะสิ่งที่สำคัญคือผมจะเน้นการเรียกแรงบันดาลใจ ผมไม่ได้มาให้โน้ตฮาวว่าคุณต้องทำยังไง แต่ผมมาปลุกปลุกสิ่งที่อยู่ข้างในตัวคุณมากกว่า เพราะฉะนั้นคือหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมเลยอาจจะไม่ได้ลง detail เท่าไหร่ว่าเอ้ยจริง ๆ ถ้าถามว่าอย่างที่พี่ปอนพูดนะครับผมเรื่องของ competitor analysis เนี่ยจริง ๆ ผมผมจะยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยผมผมดูอ่ะ ไอ ที convergence มีอะไรบ้างอ่ะสมมุติผมพูดถึงอ่า web development ผมไป research ประมาณประมาณเกือบเกือบร้อยเว็บว่า web development ในไทยเจ๋ง ๆ มีเว็บไหนบ้าง สิ่งที่สำคัญคืออันนี้ขอขอเพิ่มนิดนึงนะครับว่าการที่เราไป research เราเรารู้เขารู้เราอย่างเดียวไม่พอ เราต้องรู้ว่าเขามีส่วนใดดี เขามีส่วนใดไม่ดี เราจับส่วนดีเขามาประกอบเป็นตัวของเรา นี่คือสิ่งที่สำคัญ เราต้องอ่านอ่านเกมให้ขาด อ่านเกมให้รอบด้านว่าอ่าทำไมเว็บนี้อ่าทำไมเว็บเด็กดีถึงถึงมีคนเข้าเยอะ เราต้องวิเคราะห์ให้ละเอียด เราทำไมเว็บนี้ถึงมีคนมาจ้างเยอะ เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ละเอียด แล้วเราหยิบข้อดี คือมันมันไม่เรียกอ่ามันจะมีคำอยู่สองคำคือคำว่า copy กับ reference เราไม่ได้ลอกเขาแต่เรา reference สิ่งที่ดีของเขามาสร้างเป็นตัวของเรา สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับ ไอ ที
โอเคงั้นงั้นขอคอมเมนต์อีกนิดนึงค่ะเรื่อง Presentation นะคะว่าคือคือ Presentation ในการจะสร้างแรงบันดาลใจปลุกแรงบันดาลใจกับ Presentation ในการให้ความรู้มันจะต่างกันในเนี้ยมันจะใช้น้ำเสียงต่างกัน แต่ถ้าถ้าแบบว่าใช้น้ำเสียงแบบสร้างแรงบันดาลใจพยายามปลุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำน้ำเสียงเนี้ยมันจะไป distract ข้อมูล ในสไลด์มันจะทำให้ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าอันนี้แนะนำเป็นส่วนตัวแถมให้นะครับก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์หลายคนคือ จริงๆมันก็ไม่เป็นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะว่าจะมางาน ThinkCamp แล้วมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาให้พูดนาทีกี่นาทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผลเสียมันอยู่ที่ตัวเราเองคือเฮ้ยเราอุตส่าห์เตรียมมาดีแล้วมันไม่ได้เต็มที่ถูกไหมครับเออคนฟังก็ไม่ได้ไม่เต็มที่อันนี้ก็ทุกท่านเหมือนกันก็คือต้องศึกษาก่อนเนาะเวลาจะทำโครงการอะไรให้กี่นาทีเปลี่ยนสไลด์ยังไงอะไรครับอีกอย่างหนึ่งถ้าโอเคพลาดไปแล้วไม่เป็นไร ทุกท่านให้อภัยได้แต่อย่ามาเฉลยให้ทุกท่านท่านรู้ว่าผมทำผิดครับ ถูกปะคือโอ๊ยผมไม่รู้จริงๆคือตอนแรกฟังไปเอ้าคือพี่เจสอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไม่เหมาะแต่ผมฟังอ้าวสิบนาทีสิบสไลด์มันก็ไม่แย่นี่แต่พอมาฟังเฉลยว่าจริงๆผมเตรียมมามากกว่านี้อ้าวแม่งคะแนนหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ
ก็วันนี้ผมไม่ได้มาหวังคะแนนนะผมมา
ไม่ไม่มีจริงๆไม่มีคะแนนสมมุติว่าถ้าเกิดเขามีการให้คะแนนหรือว่าในการไปพิชธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าไปเฉลยจุดบอดให้เราเห็นก็เนียนๆไปเขาคิดว่ามันดีไป
ก็เข้าใจ อ๋อสมมุติใช่ไหมโอเค ถ้าถามว่าจริงๆผมผมจะเนียนก็เนียนได้แต่ผมมีสาเหตุที่ผมไม่เนียนเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นข้อข้อเสียหรือข้อผิดพลาดของผมเพื่อจะเป็นตัวอย่างในการที่จะไปพัฒนาตัวเองนะครับขอแค่นี้แล้วกันครับผม
คุณ commentator มากนะครับเรียนเชิญ